สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Counter:Side นะครับ ในคลิป พรีวิว แพทประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แพทนี้จะมาพร้อมกับตัวละครใหม่แล้วก็กิจกรรมใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกิจกรรมนะครับในแต่ในส่วนของตัวละครเนี่ยจะมีเข้ามาใหม่ สอง ตัว ก็คือน้องคาริน หว่องนะครับ เป็นน้องสาวในตระกูลหว่องนะฮะ กับอีกตัวละครหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น เอส เอ็น อาร์ เหมือนกันจูชิยองนะครับ อ่า เรามาดูกิจกรรมกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไป HappyGachaDay กันท้ายคลิปด้วย อ่า กิจกรรมเข้ามาที่ปฏิบัติการนี่นะครับ แล้วก็ล่างสุดนะครับ อีเวนต์ เหลือเวลาอยู่ประมาณเขาให้เวลาประมาณ สิบสี่ วัน สอง อาทิตย์นะครับ กิจกรรมชื่อทางแยก ก็จะมีโหมดธรรมดากับยากนะครับ ของรางวัลก็จะสูงสุดจะมีเพชรอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดต่อหนึ่งภารกิจนะครับ แล้วข้างในก็จะมีด่านให้ผ่านเป็นด่านๆนะครับ แล้วพอผ่านเสร็จแล้วถ้าจบ สาม ดาวก็จะสามารถฟาร์มวนได้นะครับ อ่า นี่ X X หนึ่ง X สอง นะครับ สามารถฟาร์มวนได้แล้วเราจะได้ชิ้นส่วนอัญมณีทางแยกมานะครับ เอาอัญมณีมาซื้อตรงร้านค้าอีเวนต์
풍선껌부터 미 사일까 지
แลกได้เฉพาะในช่วงกิจกรรมเท่านั้นนะ
편 의점 아포 칼립스에 어서 오세요.
ในตอนนี้ผมมีอยู่
<laughs>
สามพันหนึ่ง นะครับ ก็จะซื้อใบสุ่มเข้าไปสักสิบใบนะ เอา
앞으로도 애용해주세요.
เรียบร้อยครับผม ของทุกอย่างน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะ โอเค เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันละ วันนี้นะครับ ผมมีเพชรอยู่ สองพันเก้าร้อยสิบ เม็ด แล้วก็ใบสุ่มอีก สี่สิบสี่ ใบนะครับ ทั้งหมด ตู้ที่เพิ่มเข้ามานะครับน้องสาวตระกูลหว่องนะครับ สาวน้อยตระกูลหว่อง คารินหว่องนะฮะ เป็น เอส อาร์ เป็นสายซุ่มยิงนะฮะ แล้วก็จูชิยอง ตัวนี้จะเป็นสายปะทะนะครับ ดูความน่าจะเป็น rate ก็อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส อาร์ แล้วก็จูชิยองจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตู้ตัดมาก็จะเป็นของคารินหว่องนะครับ อยู่ที่เท่ากัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนะฮะ ผมมี สี่สิบสี่ เดี๋ยวผมจะเปิดคารินหว่องสักสองครั้งนะครับ ถ้าได้ก็จะหยุด ถ้าไม่ได้ก็จะหยุดเลย สองครั้งนะครับ และที่เหลือผมจะมาเปิดจูชิยองนะครับ ก็ให้หมดเลยนะ เอาละครับ ครั้งที่หนึ่ง มีเกียรติสะสมด้วยนะ แต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งเลย โอเค ไป ครั้งที่หนึ่ง สิบ ตัวละครแรกนะฮะ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับเกมนี้ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ก็เยอะนะ ม่วงครับ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ <laughs> เออ อ่า ได้ม่วงหนึ่งนะฮะ ที่เหลือก็หนึ่งดาว เกลี้ยงเลย โอเค ครั้งที่ยี่สิบนะครับ ครั้งสุดท้ายของคาริน หว่อง ผมคือเปิดเอาตามนี้เลยนะครับ ไม่เน้นว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ลอง ลองเปิดตามใจของตัวเองนะฮะ ลุย นั่นไง ได้ตามใจเลยหนึ่งดาวล้วน <laughs> เพราะว่าเจจูนะครับ เจจูน่ารักกว่าเยอะนะ ที่เหลือก็ ยี่สิบสี่ ใบกับอีก สองพันเก้าร้อย นะ ผมจะเปิดจนหมดเลย ลุยเลย ถ้าได้ก็จะหยุดไปก่อนนะครับ แปะ เปิดตูด อื้อ มาตั้งแต่ครั้งแรกเลย โอ้โหเป็นเครื่องเครื่องมันเยอะ ไอ้นี่มีแล้ว เฮ้ย
대충식전을 선도 하는 알 파트릭스 이노 베이션
โอ้ สองดาวครับเรียบร้อยสกิปเลย
당신을 응원합니다.
ก็สามดาวหนึ่งตัว สองดาวหนึ่งตัวนะครับ
많이 상투적인 문구죠?
บ้าจริงเชียว
하지만 실망하시고
เอาละฮะ ครั้งที่ยี่สิบ
제 실력은 상투적이지 않아요.
เจจู มา มาเลยครับ ผมเทให้เจจูหมดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ม่วง โอ้ย โอ้โห สองม่วงครับ เอาละฮะ หลังจากนี้ผมเหลือสี่ใบ ลุย ต้องมา หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ขาว สี่ใบทั้งสี่ตัวเลย ไม่น่าเลย โอเค ต่อไปก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรแล้วนะครับ ไป เพชรเนี่ยมันได้ง่ายกว่าไง ผมการันตีเลย มันต้องออกครั้งนี้ ได้แน่นอน จัดไปเลย โอ้โห ขาวหมดเลย โอ้ย โอ้ โคตรเท่นะ หนึ่งดาว เท่โคตรๆบ้าเอ้ย ตลกละ อ่ะ โอเคนะครับ เหลืออีก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เม็ดนะครับ ก็สุ่มได้แค่ เก้า ตัวละครสุดท้ายแล้วนะ ลุย ดีที่ไม่เปิดกล้องนะครับ หัวร้อนทุกคนหนึ่งสองสามโอ้ม่วงโอ้ย โอ้ย
전력을 다 해 붙어볼 상대 어디 없습니까?
เรียบร้อยครับผมสองม่วง
이래봬 도 관리국 비공인 탑 카운터라
หนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็เป็นฟ้าหมดเลยนะครับ เอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย